เวลามันฟลุกอ่ะมันฟลุกมันก็จะได้ประมาณ1 นาทีฟลุก มันฟลุกจะสังเกตว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการ organize ไม่ได้เกิดขึ้นจากการ organize ไม่เกิดขึ้นจากการที่มีคน คอย control
หมายถึงว่าน่าจะรู้อย่างสมมุติว่า เรากับพี่เพิ่มเนี่ยดูแลบ้านกันพอพี่เพิ่มไปปุ๊บเราก็ต้องมาแทนพี่เพิ่มเหมือนการทำงานแทนกัน
การผลสำเร็จค่ะ ไม่รู้
20 คน อีก 14 คนคุยกันเอง
สงสัยในเกมแล้วก็มีความสนุกหลังจากที่เล่น
สงสัย
มีความรู้สึกว่าบางทีอยากบอก
ก็ยังลังเลเฮ้ยกูต้องเป็นคนต่อไปที่ว่างแน่ๆเลยก็เลยเหยียบสอง เกิดความรู้สึกเห็นแก่ตัวขึ้น
พอเล่นไปแล้วก็รู้สึกสนุกตรงที่ว่าเราต้องหาวิธีการใหม่ๆแล้วก็ทดลอง
พอเล่นเล่นไปมันสับสน
เมื่อได้ลองปฏิบัติดูแล้วมันยากกว่าที่คิด สิ่งที่ยากกว่าที่คิดก็เนื่องจากว่าเราขาดทักษะ
รู้สึกก็ทางกายก็บอกว่าเมื่อยขา
อืม
แล้วก็ปวดหลังเพราะว่ามันหลายรอบมาก
ทำไมต้อง ทำไม่ได้วะ ต้องเอาชนะ ต้องเอาชนะเป็ดให้ได้
ถึงแม้ว่ามันจะแค่2 นาทีมันก็เป็นสิ่งที่เราช่วยกันทำก็ตบมือให้ทุกคนด้วยนะคะ
ดูเรื่องการเล่นเกมวันนี้นะครับมีความมุ่งมั่นสูงมีความตั้งใจสูง
ครั้งสุดท้ายที่ทำเป็นวง ผมคุยกับบูม นะครับ พอเราตั้งว่าเราทำเป็นวงเมื่อไหร่เนี่ยบูมยอมแพ้แล้วเป็ดยอมแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเราเริ่มจาก disorder คือความวุ่นวาย disorder คือไม่เป็นระเบียบแล้วจัดโครงสร้างเป็นระเบียบแค่จัดโครงสร้างเป็นระเบียบเนี่ย เป็ดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ผ่าน นะครับเราไม่สามารถจะบรรลุปัญหาได้มันอยู่ที่เรื่องของโครงสร้างด้วย นะครับถ้าเราจัดให้เป็นระเบียบจัดให้เป็น หมวดหมู่ การทำงานเราก็จะแก้ได้ง่ายขึ้น ถ้าขอโยงไปที่เรื่องของจริงๆพวกเราพูดมาแล้วในศัพท์ของพวกเราเองนะครับเรื่องของค่านิยมของเราความเชื่อของเราคือเรื่องของมันไม่ใช่แค่ทำงานเป็นทีมหรอกมันคือ synergy synergy มันคือร่วมแรงใจ ร่วมแรงใจมันประกอบไปด้วยอะไรครับเมื่อกี้มีคนพูดว่าเวลาเราทำงานเราต้องฟังคนอื่น ให้เกียรติผู้ร่วมงาน
ได้ มันหมายถึง
ยืนอยู่ไม่ได้นะสองคน
อันนี้คือแม่น้ำแล้วแต่เราแต่ถามว่ามีช่องว่างได้แต่ถามว่ามันยืนไม่ได้แต่ถ้าปล่อยใช่ รอบก็ได้สองรอบก็ได้
เราต่างคนต่าง
เพื่อนจะอยู่บนฝั่งนะ
ไม่กดขาไว้เหรอ หยิบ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 
ใจว่าเสาหลักเนี่ยมันน่าจะมี10 เสา เสาเนี่ย
ชาเราจากกันนะครับจะมือจะเท้าจะ แขนจะหัวไหล่อะไรก็ได้ ยังส่งมาไม่ได้
ได้ยังได้ยัง
เป็นได้ไง
นะเหนื่อยแล้วนะ อันนี้ลำบากแล้ว
วางแผน
ใหญ่ก็ใหญ่ไม่มีตังค์
ประกบมากกว่านี้
ขาหนึ่งยกขึ้นก็ได้
เหยียบเลยเหยียบเลย
ขาหนึ่งยกขึ้นก็ได้ ขาหนึ่งยกขึ้นก็ได้ อย่าให้มันโดน
ได้อีกหน่อยฮะได้อีกครับพี่ได้อีก
เหมือนจะหงาย
ไปไม่ได้เอาไป
ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ
อย่างนี้ยิ่งกว่ามีบ้านหลายบ้านอย่างนี้เนี่ย
กิจกรรมที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ผ่านมานะครับทำให้เรานี่รักและเป็นห่วงกันมาก
เป้าหมายให้ได้ก็เห็นถึงความสามัคคีกลมเกลียวแน่นแฟ้น
ว่าเราเป็นระเบียบ แล้วก็ ราบเรียบ
ค่อยๆเคลื่อนแสงสว่าง ด้วยจักรวาล ให้สูงขึ้น ของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทำความดี ทำประโยชน์ เกื้อกูล
บ้านเสร็จหรือยังส่งการบ้านทันไหม ลูกบอกว่า ลอกทันแล้ว ลูกบอกลอกทันแล้ว แม่ก็จะกรี๊ดขึ้นมานิดนึงแต่เอะใจขึ้นมาได้ว่า ตอนอยู่ที่ทำงานน่ะใครพูดอะไรเราก็รับฟังพอใจไม่ใช่พอใจเราก็จะเก็บไว้เราก็ไม่ค่อยนั่นแต่ทำไมอยู่ที่บ้ เราต้องไปรีดใส่เขา ก็เลยทำให้คิดได้ว่าทุกคน งานก็ต้องทำครอบครัวก็ต้องเอาไว้นะคะอย่าทิ้งอะไรไป
แล้วก็พี่เต๋าก็ให้ความเห็นว่าสมัยนี้คนฟังน้อยลง แล้วก็ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางให้พยายามอยากจะให้คนเข้าใจเราแต่เรายังไม่ค่อยได้ฟังเขา
คือปรับเปลี่ยนจนแฟนตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟนเราแต่ว่าพี่เขาก็สามารถพูดอธิบายไปได้
การที่เราฟังโดยที่ไม่พูดแย้งและฟังอย่างเดียวเนี่ย บางครั้งเนี่ยคือเวลาเขาพูดไปเนี่ยใจเราอยากจะ เมื่อไหร่จะพูดจบวะกูจะพูดอยากพูดอยากพูดอยากพูด จริงๆแล้วหูมีสองหูปากมีหนึ่งปาก การฟังสำคัญกว่าการพูด ถ้าเราที่จะฝึกเปิดใจที่จะฟัง จากนอกจากการฟังด้วยคำพูดแล้วเราต้องฟังจากใจด้วย
ที่ทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึก เราจะเก็บอารมณ์มาค่ะถ้าเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีเราก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนที่บ้านเนี่ยอย่างตัวเองอ่ะ เวลาที่โทรหาลูกกันเนาะเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยประโยคแรกก็คือ อยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่าถ้าไม่ได้บอกว่าอยู่ที่บ้านแต่เราจะต้องซักไซแล้วอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรอยู่กับใครอะไรด้วยความเป็นห่วงนะคะแต่ว่าพอเมื่อคืนเนี่ยเรากลับไปเราก็คือ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคแรกแล้วว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวเราจะคุยกันมากกว่า การฟังเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่เราจะฟังเขามากกว่าเพราะเราเป็นผู้น้อยเป็นลูกวันนี้ก็เป็นสามีที่ดีนี่ก็เป็นสามีที่ดีในกลุ่มเรา เป็นส่วนใหญ่เป็นคนรับฟังมากกว่าคนพูด ยกเว้นเรามาอยู่ข้างนอกเราถึงจะใหญ่
เวลากลับที่บ้านนอกเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากขึ้นกรุงเทพเลยเพราะว่าไปที่บ้านนอกเรามีน้ามีอามีพี่มีอะไรต่างๆนะครับเรามารวมกลุ่มกันเมษาเนี่ยเรามารวมกลุ่มกันซึ่งลักษณะแบบนี้ครับลักษณะเป็นครอบครัวที่ คิดว่าในสภาพปัจจุบันนี้มันหาได้ยากขึ้น
คุยกันซึ่งหน้ามากกว่า นะครับ ทุกคนจะคุยกันแบบซึ่งหน้า ซึ่งจะได้ มองหน้าได้สัมผัส ได้รู้อารมณ์แล้วก็ปรับอารมณ์ส่วนการใช้โทรศัพท์ก็อย่างเดียวก็คือออกมาตรงนี้ก็จะโทรแต่ก็คงเหมือนว่า สนิทกันจนมีความรู้สึกว่า เหมือนเดิม คุยเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
มันก็ทำให้เราฟังคนอื่นมากขึ้นตั้งใจฟังตั้งใจที่จะฟังเขาแต่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่า มันเหมือนกับ เราได้ข้อมูลในส่วนที่เขาอยากจะพูดเท่านั้น สิ่งที่เราอยากถามเรายังถามไม่ได้คือมันมีส่วนที่เราอยากจะรู้เพิ่มเติม
มี มันไม่ได้มีแค่นี้ มีนี่ด้วย มันอยู่ในกันและกัน ถ้าไม่มีนี่ก็ไม่มีนี่ มันอยู่ด้วยกันเพียงแต่ว่าเราทำยังไงให้ เราเห็น อารมณ์ความรู้สึกของเพื่อนด้วยเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นครอบครัวของเราดีขึ้น มีอ๋อหมวกหนึ่ง
ก็เอาจุดเริ่มต้นว่าเราจะต้องต่อเนี่ยเริ่มยังไง
สามจะต้องขยันตัวเองแหละ
เรื่อง
บอกได้ด้วย
พยักหน้าได้พยักหน้าได้พยักหน้าได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องใส่หัว ไม่ได้
นี่สีถูกไหม ฟ้าดำฟ้าดำใช่ อันนี้
น้ำเงินดำ
น้ำเงินดำอยู่
เอาความจากลูกผมอยู่ตรงกลางอยู่เสียบแดงดำน้ำเงินเสียบแดงแล้วก็ขาว เสียบขวางมาอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำ
ขาวกับเขียววันนี้ขาวกว่า
อ๋อ
ดำมาอยู่ด้านยังแถวที่สองอยู่
สร้างขาเดียวก่อน
แต่ให้เลือกน้ำเงินดำ
พอขึ้นมาชั้นที่สองเนี่ย ไม่ใช่นะครับโอเค ถ้าไม่เห็น เป็นยังไง
มันจะเป็นสีนี้กับสีนี้นะ แต่พี่ขวัญบอกว่าตั้งมันไม่ใช่แล้วเขาถึงลำดับ9แล้วหนูก็เลยว่ามัน9ยังไงวะแล้ว9ของเขานี่คือ มันไม่ชัดเจนสำหรับเราว่า9คือระดับ9นี่คือระดับไหนอ่ะ
รางวัลทองเลยนะบอกว่าเป็นสีอะไร เอาให้ชัวร์เลยสีแล้วมันก็สนใจครั้งแรกเพราะว่าบอกเราถามที่หนึ่งที่สองโอเค สิ่งที่คุณตั้งใจ ให้มั่น คุณหายใจเข้าลึกๆ พลังแห่งความบริสุทธิ์ พลังแห่งความดี ความโกรธ ความเกลียด ความ
ต้องทำเหมือนต่อเงี้ย ไปคนแรกอะ
แล้วถ้าไปได้จริงนะครับ เขาจะเป็นฐานได้
มาที่กระป๋องโค้กนะคะ การคล้องต้องคล้องลงมาให้ถึงตรงกลางนะคะ เราถึงจะให้ผ่าน
Attention in the world today. All the little girls filling up the world today. With the good comes the bad, the bad comes the good. But I'ma live my life like I should. Like I should. Now all the critics wanna hit it. The shit can how we did it. Just because they don't get it. But I'll stay fitted, through ever committed. Now this red cap gets a rap from these critics. But do we always gotta cry? Gotta cry? Do we always gotta live inside, live inside a lie? Life's just a blast, just that's moving really fast. Better stay on top or life will kick you in the ass. Follow me into a solo. Remember that, kid? So what you wanna do? And where you gonna run when you're staring down the cable of a mic pointed at your grill like a gun? Limp Bizkit is rocking the set. It's like Russian roulette when you're placing your bet. So don't be upset when you're broke and you're done. 'Cause I'ma be the one till I jet. Be the one till I jet. I know why you wanna hate me. I know why you wanna hate me. Is all the world has even seen.